เพื่อโดดทีว่าอะไรนะฮะเมื่อกี้
หืม
เมื่อกี้ว่าอะไรนะครับ
นี่คมดีครับ
อ่าครับ เสียงที่ฟันเนี่ย บอกความแกร่งของไม้เลยนะครับ การฟันแล้วบิด การฟันแล้วบิดเนี่ยอาจจะไม่เหมาะสำหรับการใช้กับมีดบางที่ใช้เหล็กบางลักษณะ แต่เหล็กยาวหก Double Temper สามารถฟันแล้วบิดใบมีดได้โดยที่ใบมีดยังปลอดภัยอยู่ เปิดปาก
บัดหัวกันไหม
ไม่บัจู
โทรเมตุละ
ทอนมา
มาคอเมล่าก็
เขาก็
เมนี่เขาคอลาก็เม
มาละคเด
ไม้ไผ่เป็นไม้ที่ปราบเซียนสำหรับนักเดินทางนะครับ
พี่ดิพี่ดิไม่ต้อง record ยาวมากก็ได้พี่เพราะว่า